เรามาดูกันซิว่าคุณเอ็มใช้ Office 2016 ที่มาพร้อมใน Office 365 สร้างความแตกต่างให้กับการดำเนินธุรกิจยุคใหม่ได้อย่างไรครับ ปัจจุบันคุณเอ็มยุ่งกับการบริหารธุรกิจเมล็ดกาแฟ แต่ก็ยังจับมือกับคุณบีทำธุรกิจใหม่ Coffee Silk และคุณเอ็มจะมีเวลาบริหารทั้งสองธุรกิจหรือเนี่ย อ้าว นี่คุณเอ็มกำลังทำงานด้วยแท็บเล็ตอยู่นี่เอง โอ้โห เจ๋งไปเลยนะครับ โดย Office 2016 ช่วยให้คุณเอ็มสามารถเก็บเอกสารสำคัญไว้ใน OneDrive for Business ได้ตั้ง1เทราไบต์จะแชร์ก็ง่าย เวลาจะทำงานก็แค่เข้าไปนำไฟล์เอกสารที่อยู่บนคลาวด์มาใช้งานได้เลย มิน่า มีความสุขเหลือเกินนะครับคุณเอ็ม ระหว่างที่คุณเอ็มกำลังเดินทาง ทีมงานที่ออฟฟิศก็สามารถเข้ามาช่วยเติมแก้ไขแผนธุรกิจให้อัปเดตสุดๆ ลงเครื่องปุ๊บ คุณเอ็มเข้ามาตรวจทานด้วยฟังก์ชัน History ก็จะเห็นหมดเลยล่ะครับ ว่าใครเข้ามาแก้ไข วันไหน เวลาไหน คุณเอ็มมีข้อสงสัยอะไรก็แชทหรือวิดีโอคอลสั่งงานโดยตรงจาก Skype for Business ได้ทันที แถมยังใช้คุณสมบัติ Co-Authoring อยากปรับตรงไหนก็แก้ไปพร้อมๆกันกับคุณบีและทีมงานได้เลย ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเครื่อง PC โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต มือถือ Android หรือ iOS ก็ใช้งาน Office 2016 ได้ และเปิดโปรแกรมหน้าตาเหมือนกันหมด หากโน้ตบุ๊กที่คุณเอ็มพกติดตัวไป มีปัญหาขึ้นมา ก็แค่เปิดเอกสารจากโทรศัพท์มือถือ ก็เริ่มงานได้ต่อจากที่ค้างไว้ได้เลยครับ Office 2016 ช่วยให้คุณเอ็มขยายตลาดได้อย่างงดงาม ธุรกิจใหม่ก็เปิดตัวได้ตามแผน อย่างนี้ก็มีเวลาฉลองกับทีมงานด้วยนะสิครับ รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อคู่ค้า Microsoft โทร 02 263 6888 หรือ www.microsoftsmb.com